หาเงินตั้งแต่เด็กๆเลย
รับจ็อบตลอดเลยครับตั้งแต่เด็กเลยอ่าจนจบมสามก็ถูกทอดทิ้ง
รับจ็อบตลอดเลย อ๋อแสดง อืม อ่าฮะ
มีเงินได้เงินจากเครือข่ายธุรกิจส่วนตัวหมด
ใช่ หมดอีก
ก็กลับมาทำอีก
แล้วกลับมาทำเครือข่ายอีก
<laughs> ใช่
เจอแล้วอุปสรรคเยอะไหมครับถ้าจะ
หลายรูปแบบเลยครับพี่เจอเจ้าของไม่มีตังค์
หลายรูปแบบ อ้าว
เขาเรียกว่าไม่ถึงปีปิดออฟฟิศ
ครับ อ่า
คือสายป่านไม่พอพอไม่มีตังค์ปุ๊บเรื่องของจัดการสต็อกบ้างอะไรบ้างออฟฟิศบ้าง
อืม มันสะดุดไปหมด
สะดุดไปหมดเจอมาแล้วเจ้าของไม่มีตังค์
ครับ อ่า
ไม่ได้เลยครับเจ้าของต้องมีตังค์ครับ
สวัสดีครับผมธเนศ อึ่งประธานสมบัตินะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRAGON Channel นะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในช่วงของ Master Talk นะครับแล้ววันนี้เรายินดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราได้รับเกียรติจาก Master ที่สุดยอดมากๆท่านหนึ่งนะครับซึ่งปัจจุบันท่านเป็นตำแหน่ง Diamond นะครับที่เร็วที่สุดเลยในบริษัท Dragon World Plus นะครับใช้เวลาเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นเองนะครับและเราก็นั่งอยู่กับท่านแล้วตรงตรงนี้นะครับให้ท่านแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับผมวีพิรวิทย์อัครพรภัทรศิรินะครับเกิดที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับกลางอนุสาวรีย์เลยนะครับ <laughs> แล้วก็เกิดมากับอยู่กับตายายนะครับแม่เนี่ยก็แยกไปมีครอบครัวนะครับส่วนพ่อนี่ไม่ไม่เคยเจอเติบโตมากับตายายที่ทำตาทำงานรถไฟก็จะอยู่อยู่ตรง
อืม อืม
เขาเรียกว่าหมู่บ้านหมู่บ้านรถไฟนะครับตรงปตท
ก็อยู่กรุงเทพเป็นคนกรุงเทพเกิดกรุงเทพเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าครับแต่ได้ข่าวว่าไปอยู่ลำปางนี่ไปไปช่วงไหนครับของชีวิต
ใช่ โอ้ เล่าสั้นๆเนาะพอตาเกษียณเนี่ยประมาณสามขวบตาก็ไปอยู่ราชบุรี
อืม
ผมก็ไปอยู่ราชบุรีก่อนอ่าแล้วก็อยู่กับตายายเติบโตมาเนี่ยจนมสามนะครับก็มีโอกาสทำงานตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆปสี่
อ๋อ อืม
ปห้าก็ช้อนปลาหางนกยูงไปขายหน้าธนาคาร
อ๋อโอเค
เอาบ๊วยเอาอะไรที่น้าเอามาฝาก
อ่าอ่า
เอาไปขายเพื่อน
อ๋อ หาเงินตั้งแต่เด็กๆเลยอ่าโอเคเลย
<laughs> ใช่ แล้วก็เอาเอ่ออะไรนะร้านข้าวมันไก่ก็ไปปอกไข่ต้มไปทำน้ำใบเตย
ครับ อ่า อ่า
ก็รับจ็อบตลอดเลยครับตั้งแต่เด็กเลยอ่าจนจบมสามก็ถูกทอดทิ้ง
รับจ็อบตลอดเลย อ๋อแสดง อืม อ่าฮะทำไมอะฮะโดนทอดทิ้งยังไง
<laughs> คือโตแล้วไงครับ
ครับ
เอ่อพวกป้าๆเนี่ยเขาก็อยากให้ไปมีชีวิต
อ๋อ
อ่าอยู่กับตายายมานานแล้ว
ครับ
เราก็เลยมากรุงเทพทำงานเก็บเงินทำงานกรุงเทพปีหนึ่งไปเชียงใหม่ปีหนึ่งเก็บเงินได้ประมาณ
ครับ ครับ
เจ็ดหมื่น ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน
โอ้ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณสิบห้านะครับ
สิบห้าครับ
ใช่ประมาณสิบห้าจบมสามอะครับ
โอ้สิบห้านี่ผมยังเอ่อ ปั่นจักรยานเล่นอยู่เลยนะฮะคุณวีหาเงินได้เจ็ดหมื่นแล้วโอ้ไม่ธรรมดาเลย
ใช่ ใช่ สองปีพอหาเงินได้ปุ๊บก็ตัดสินใจไปเรียนที่ลำปาง
อืม
เป็นที่มาที่พี่ถามเมื่อกี้ใช่
อ๋อแล้วมีญาติอยู่ที่อยู่ที่ลำปางไปอยู่
คือแม่เขาไปมีครอบครัวใหม่
อ๋ออ๋อครับ
เราก็เลย ไปดู survey ดูว่าเอ๊ะเราน่าจะใช้เงินก้อนนี้ได้นะแต่ถ้าเกิดเราเรียนกรุงเทพเนี่ย
อืม อืม
จบแน่ๆเลยเงินก้อนนี้
อ่าอ่ามันมันจะหมดเร็วใช่ไหมฮะอ่า
ก็เลย ใช่ก็เลยตัดสินใจว่างั้นไปเรียนที่นั่นดีกว่า
คุณวีมาเจอธุรกิจเครือข่ายได้ยังไง
ก็พอเรียนจบที่ลำปางปุ๊บเนี่ยก็มาเรียนมหาลัยต่อกรุงเทพพอระหว่างเรียนมหาลัยเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเพื่อนที่เชียงใหม่
ครับ
ก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยมีบริษัทแบบนี้นะอ่าเราก็เข้าไปดู
อืมอืม อืม
เข้าไปดูเสร็จปุ๊บเราก็เห็นว่าบอยเอ่อเป็นเป็นอาชีพเป็นบอยโรงแรมแต่สร้างรายได้ซื้อรถเบนซ์ได้คันละห้าล้าน
ครับ โอ้
เราก็โอ้ my god
โอ้ my god
นั่นแหละจุดเริ่มต้นครับ
เพราะว่าตัวเราเองเราก็โฟกัสนะครับในเรื่องของการที่เราจะหารายได้อยู่แล้วนะฮะตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอมีข่าวแวบๆเข้ามาว่ามันมีธุรกิจอะไรแปลกใหม่
ครับ ถูกต้องครับ ใช่
ตอนนั้นนะ
ใช่ ใช่
ถือถือว่าเอ้ยใช้ต้นทุนน้อยแต่สามารถ สร้างผลลัพธ์ได้เร็วนะ
ใช่เพราะว่าทุกปิดเทอมเนี่ยทุกจังหวะที่ผมมีโอกาสก็จะทำงานตลอดเพราะฉะนั้นเราก็แสวงหาว่าเอ้ยตรงไหนที่มันสามารถทำเงินได้
อืม แล้วเป็นไงบ้างครับตอนเขาแป๊ก
แป๊กครับ <laughs> แป๊กครับ
แป๊กแป๊กหมายถึงว่า
เลือกไม่เป็นครับพี่
เลือกไม่เป็นอ่า
เลือกบริษัทไม่เป็นเขา
ครับ
motivate กัน
อืม
เราก็ไม่เข้าใจโครงสร้างไม่เข้าใจการเลือกใหม่เอี่ยมเลย
ครับ อืม อ่าไอทีวี
สื่อเริ่มลงว่าบริษัทเนี้ยไม่ใช่ลักษณะของธุรกิจเครือข่าย
อ๋อ
เราก็ไปเถียงแบบเถียงป้าคือไปเถียงแบบรอบตัวที่เราชวนมาลงทุนอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าชวนมาซื้อสินค้า
ครับ
เราก็ไปเถียงแทนเลยไม่เกินสองเดือนโซ่คล้องประตู
เป็นไงฮะ
<laughs> บริษัทปิด
<laughs> โอ้ก็คือคือถือว่าเข้าไปบริษัทแรกก็เลือกที่ผิดเลย
โอ้โหดาบซามูไรฟันกลางหลังเลยโชว์แผลมาเริ่มเลย
ครับ ตอนนั้นถือว่าเป็นเป็นอะไรเป็นแชร์ลูกโซ่ fail ไหมฮะตอนนั้นคือไม่เอาแล้วไหมหรือหรือว่าเราก็ยังมองหาโอกาสอื่นๆอยู่
คือโดนโดนถล่มเละเลยครับแล้วก็เราไป
ครับ
confirm เขาเนี่ยมีคดีด้วยนะแต่ว่าผมไม่โดนแต่ว่าผมเองเนี่ยก็คือการันตีว่าเดี๋ยวผมจะชดใช้แต่หลายคนก็เข้าใจก็มีอยู่แค่คนเดียวที่ผมชดใช้
ก็ อืม
ใช่
ครับ
ก็รอดมาได้
ก็ถือว่ารอบแรกก็เสียเครดิตเลยด้วยนะเสียความรู้สึกเนาะ
โอ้โห เสียมาก fail มากแต่ว่ามันมีผมอะชอบอ่านหนังสือสมัยก่อนเข้าเข้าร้านหนังสือเนี่ยเราจะไปมุมที่เขาเขียนว่ามุมพัฒนาตัวเอง
อืม ครับ อ่าอ่า
อ่าสมัยก่อนร้านหนังสือมันจะเขียนแบบนี้ใช่เราก็จะไปอ่านหนังสือว่าประวัติคนสำเร็จด็อกเตอร์เทียมโชควัฒนาหรืออะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยครับคนสำเร็จ
อ่ามันจะมีใช่ ครับ ครับ
แล้วเราก็ไปเห็นหนังสือที่เขาเขียนเกี่ยวกับธุรกิจนี้เราก็ดูว่าเฮ้ยมันก็มีธุรกิจที่ถูกต้องนี่น่ะ
อ๋อ อืมอืม
เราก็เลยศึกษาจากตรงนั้น
ครับ
แล้วมันจะมีหนังสือพิมพ์ใช่ไหมพี่
ครับ
มันจะมีแผงหนังสือพิมพ์มันก็จะมีข้อมูลเต็มเลยผมก็เลยดูปุ๊บแล้วผมก็ฟันธงว่าผิดที่เรา
อ่า อืม
เราไม่ได้เรียนรู้เราไม่ได้เข้าใจมัน
อืม อืม
ผมก็เลยนับหนึ่งเริ่มต้นใหม่ก้าวเข้าไปหาบริษัทที่เป็น top top สิบนะครับที่ผมพอที่จะเดินทางไปได้ในสมัยนั้น
ครับ มีชื่อเสียงหน่อย
ใช่เราก็เดินเข้าไปเรียนรู้เลยครับก็มีโอกาสได้เจอผู้นำเจอคนสำเร็จมากมายแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นก็เริ่มต้นทำกับอีกหลายๆบริษัท
อ่า อืม อืม อ๋อก็ตอนนั้นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้นี่ถือว่าเราอยู่ในวงการธุรกิจนี้มากี่ปีแล้วฮะเนี่ย
โอ้โหพี่สี่สิบกว่าก็ตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าปีอะครับ
อ๋อปีนี้สี่สิบกว่าแล้วเหรอครับ
<laughs>
ผมว่าสามสิบห้านะฮะผมผมผมสามสิบห้า
ออกสื่อด้วยหลุด อ่ะจ้ะ
นะครับผมสามสิบห้ามาสิบสองปีแล้วนะ
จ้ะ
ผมผมยังไม่เพิ่มกว่านี้แล้วนะครับโอเค
โอเค
นะครับก็ถือว่าอยู่มาเป็นสิบ สิบปีแล้ว
เกือบเอ่อยี่สิบกว่าปีได้
นะครับ ยี่สิบกว่าปีแล้วในในในวงการธุรกิจแสดงว่าตอนนี้เราก็มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง
ครับ
มีความรู้ที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรเนี่ยน่าจะเลือกได้ดีขึ้นถูกต้องไหมฮะ
เอ่อก็เลือกที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบปีเนี่ยเลือกผิดเลือกถูกบ้าง
อ่า
อ่าบางบริษัทเราก็คอมมิชชั่นเยอะบ้าง
ครับ
บางสูงสุดผมเคยได้แค่เดือนละสี่แสน
อืม
ถือว่ายังไม่ได้สำเร็จแต่เนื่องจากเอ่อเลือกการเลือกเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ได้เรายังไม่ได้เลิกนะแต่บริษัทเปลี่ยนแผนบ้างปรับแผนบ้าง
ครับ อ่าอ่า
เอ่อเปลี่ยน product บ้าง
อ่า
เอ่อองค์ประกอบอะไรไม่รู้ที่จะทำให้เราสะดุดอ่ะมันก็มีมาตลอด
อ่า ครับ
อ่ามันก็เอ่อเรียกได้ว่าก็ประสบการณ์ก็บางช่วงก็ fail
ครับ
ก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวมีเงินได้เงินจากเครือข่ายธุรกิจส่วนตัวหมด
ใช่ หมดอีก
ก็กลับมาทำอีก
แล้วกลับมาทำเครือข่ายอีก
<laughs> ใช่บางทีก็ไปทำเครือข่ายก็จะมีอาหารเสริม
อ่า ครับ
บางทีเราก็ไปทำซิงเกิลบ้าง
ครับ
อ่าบางทีเราก็ไปพวกรุ่นพี่ก็จะไปเป็นเจ้าของโรงงานอาหารเสริมเราก็ไปเป็นตัวแทนเป็นเซลล์ดึงลูกค้าเข้าโรงงานบ้าง
อืม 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 อืม
ก็มีโอกาสได้อยู่กับธุรกิจอยู่ตลอดเวลาเข้าๆออกๆ
ครับ ครับ
อ่าแต่ถามว่าประสบการณ์เก็บมาวันนี้ต้องบอกได้เลยว่านะครับผมว่าการเลือกมันสำคัญมากการเลือกทำบริษัทเครือข่ายสำคัญมากๆในส่วนตัวเลยนะ
อืม อืมโอเค ครับผมก็ด้วยประสบการณ์ของคุณวีเนาะนะครับแล้วก็เท่าที่เล่าให้ฟังมาก็
ครับ ครับ
นะครับไม่ไม่ไม่ได้ง่ายๆถูกไหมไม่ได้ราบรื่นมาโดยตลอด
ครับ ครับ
นะครับนี่ถ้าเปิดแผลข้างหลังให้ดูนี่ก็คือ
โอ้โหพี่
เละเทะ
นอนพื้นนี่ไม่รู้สึกอ่ะ
โอ้
กระด้างกระเดือกไปหมดแล้วหลังอะ
อ่านะครับงั้น
<laughs> แผลเป็น
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้คุณวีเนี่ยช่วยบอกเอ่อเรียกว่าเป็นข้อคิดนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับที่สนใจในธุรกิจเครือข่ายนะครับบางคนเข้ามาแล้วยังไม่แน่ใจยังไม่เชื่อมั่นอย่างเงี้ยนะครับว่าเราจะมีหลักการในการดูในการเลือกธุรกิจเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ครับ ท้ายสุดผมตกผลึกนะว่าต้องดูที่เจ้าของก่อน
อืม
นะครับเจ้าของเป็นเป็น key man สำคัญ
อันนี้สำคัญเลย
ที่จะ control ทุกสิ่ง
ครับ อ่าใช่
ที่จะ control ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผนการตลาด
อืม
นะครับไอเดียในการวางแผนการตลาดมันเชื่อมต่อกับ product ไหมเชื่อมต่อกับสถานการณ์ไหม
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็พอฟันธงออกมาแล้วเนี่ยแผนเนี่ยสำคัญมากก็จะต้องไม่เปลี่ยน
ครับ อืม
เพราะทุกการคือปรับได้แต่ปรับให้ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนจนกระทั่งเกิดผลกระทบต่อรายได้ของผู้นำหรือสมาชิก
อ่า อืมอืม
ก็ไม่ดีอีกก็จะส่งผลไปในเรื่องของการเลือก product ด้วยถ้าเจ้าของไม่ดีเนี่ยหรือไม่เข้าใจไม่เข้าใจในธุรกิจนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะเลือก product แบบอะไรก็ได้มาทนกันหมดผลิตจากโรงงานเดียวกันคุณภาพก็ระดับแบบธรรมดาไม่ได้พิเศษหรือว่าไม่ได้มีนวัตกรรมอะไรที่มันเหนือท้องตลาดทั่วไปอะไรแบบนี้
ครับ
หรือจะเป็นเรื่องของเอ่อการบริหารจัดการการเข้าใจการสร้างระบบของบริษัท
อืมอืม
ก็เกี่ยวพันท้ายที่สุดดูที่เจ้าของก่อนพี่
อ่าแสดงว่ามีประสบการณ์เคยไปเจอบริษัทที่เจ้าของไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจมาใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
อ่าตอนนั้นไปเจอเจอแล้วอุปสรรคเยอะไหมครับ ถ้าจะ
หลายรูปแบบเลยครับพี่เจอเจ้าของไม่มีตังค์
หลายรูปแบบ อ้าวโอเค
อ่าเจ้าของไม่มีตังค์นี่ก็
ไม่มีตังค์นี่ก็สำคัญนะ <laughs> ต้องต้องมีทุนนะ
ใช่ ทำเปิดออฟฟิศเอ่อ เขาเรียกว่าไม่ถึงปีปิดออฟฟิศ
ครับ อ่า
คือสายป่านไม่พอพอไม่มีตังค์ปุ๊บเรื่องของจัดการสต็อกบ้างอะไรบ้างออฟฟิศบ้าง
อืม มันสะดุดไปหมด
สะดุดไปหมดเจอมาแล้วเจ้าของไม่มีตังค์
ครับ อ่า
ไม่ได้เลยครับเจ้าของต้องมีตังค์ครับ
ซึ่งซึ่งถือว่าสำคัญเพราะพวกเราอยู่หน้าบ้านเนี่ยเราลุยเต็มที่อยู่แล้ว
สำคัญมาก ใช่ครับ
นะครับเราเราเราใส่หมดทั้งแรงทั้งเวลาทั้ง
ใช่ครับ
ต้นทุนที่เรามีถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องเลยเจ้าของไม่มีตังค์ไปมีปัญหากับหุ้นส่วนเพราะเรื่องตังค์โอ้โหก็สะดุดเหมือนกัน
อ่านะครับ อืม อืม
ครับ
แสดงว่าเรื่องนี้สำคัญแล้วนอกจากเรื่องเจ้าของแล้วนะครับ
สำคัญมาก เจ้าของยังไม่จบนะ
อ่า
ไม่มีตังค์เนี่ย
ครับ
อ่ะ ประสบการณ์สำคัญมากบางคนบอกว่าสำเร็จมาแต่สำเร็จมาจากธุรกิจอื่น
อ่า อ๋อไม่ใช่เครือข่าย
ไม่ใช่เครือข่าย
แล้วเอามามามาบริหารเครือข่ายก็ไม่ได้
ถ้าพี่เคียงดูในวงการเห็นแบรนด์ใหญ่ๆที่เป็นนามสกุลดังมาเปิดแล้วก็ปิดบริษัทไปเยอะแยะมากมาย
ครับ อ่าเคยเห็นเคยเห็นเนาะ
โอ้เยอะ top สิบก็มีมาเปิดแต่ก็ปิดบริษัทภายในสามปีไม่ถึงด้วยซ้ำ
อืม อืม
เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของการบริหารภาพรวมมันไม่เหมือนกับธุรกิจอื่น
ครับ ครับ
เพราะว่ากำไรมันไม่ได้เยอะแล้วถ้าเกิดคนรวยมาเปิดเนี่ยเขาดูตัวเลขแต่ถ้าเกิดเจ้าของไม่ใจไม่ยอมทำให้ยอดมันถึงพันล้านก่อน
ครับ
มันหมายความว่ากำไรเขาจะได้ในตอนนั้น
อืม
เขาก็จะม้วนเสือกลับไปก่อน
ครับ
อันนี้สำคัญประสบการณ์นี่สำคัญมากๆนะครับ
อืม
ประสบการณ์แล้วก็สำเร็จต้องสำเร็จต้องเคยทำธุรกิจมาด้วยมันจะส่งผลว่ามันจะทำให้เข้าใจนักธุรกิจ
ครับ อืมเข้าใจหัวอกของของคนที่เป็นสมาชิกถูกไหมฮะอ่า
ใช่ใช่ผมก็จะมองว่าเอ๊ะเจ้าของมีประสบการณ์ตรงเรื่องนี้ไหม
อืม
ถ้าไม่มีไม่มีประสบการณ์ตรงเรื่องนี้ก็จะยากที่จะเสี่ยง
อ่าเรามีความเรามีความเสี่ยงเนาะอ่าเจ้าของต้องมีความรู้
ทำความใช่ ใช่ ครับ
ต้องมีประสบการณ์
ครับ
ต้องมีทุนด้วย
ครับ
อ่านะครับมีสองเรื่องแล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมฮะครับผม
ใช่ เรื่องสุดท้าย บางคนบอกมีประสบการณ์ในเครือข่ายมา
อ่า
success จริงหรือเปล่าพี่
อ่า success
เออ
อ่านะครับ
success จริงคือพี่เคยทำเนี่ยได้ระดับไหนไม่ใช่บอกมาว่าโอ้ยอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมาสิบปีแล้ว
อืม ครับ
แต่ยังไม่ไม่เคยได้ล้านแบบเสถียร
อืม
อ่าแล้วก็ไม่เคยสร้างองค์กร
ครับ
ที่ทำให้เป็นมนุษย์เงินล้านได้อันนี้ก็มันเป็นภาพฟ้องในอดีต
อืม ไม่ใช่เฉพาะตัวเองสำเร็จอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ผมว่าโคตรสำคัญเลย
อืมใช่ใช่ใช่ปัจจุบันมาเป็น
ครับ
Diamond ที่บริษัท Dragon World Plus ได้อย่างไร
ครับจริงๆเนี่ยคนจะเข้าใจว่าผมอ่ะมีองค์กรมานะแต่ตอนที่ผมเริ่มที่
นะครับ อืมอืม
Dragon World เนี่ย
ครับ
ผมไม่มีองค์กรนะ
อืม
แต่ผมสปอนเซอร์แหลกเลย
อืม
แล้วทีเนี้ยผมก็วางแผนครับพี่ผมใช้ค่าเฉลี่ย
ครับ ครับ
ผมก็ดูว่าโครงสร้างของแผนเป็นแบบนี้
ครับ
ผมก็ใช้ค่าเฉลี่ยว่าผมสปอนเซอร์เนี่ยประมาณยี่สิบคนแล้วก็บวกรวมกับทีมงานด้วยประมาณ
ครับ
สี่สิบถึงห้าสิบ คน
ครับ
ผมก็ใช้ค่าเฉลี่ยว่าคนนี้น่าจะเป็น Silver ได้
ครับ
คนนี้น่าจะ เป็นโชว์รูมได้
ครับ
คนนี้น่าจะเป็น Gold ได้คนนี้น่าจะเป็นแพลตินัมได้ผมใช้ค่าเฉลี่ยจากทุกคน
ครับ อืม
แล้วผมก็วางแผนเลยว่าหนึ่ง สอง สาม
อืม
เดือนนี้จะต้องเป็นประมาณนี้เดือนที่สองตัวเลขนี้เดือนที่สามตัวเลขนี้แล้วมันก็เข้าเป้า
อืม อืม อื ม
ความลับคือใช้ค่าเฉลี่ย
เท่าที่ฟังดูคุณวีก็ต้องโฟกัสในแผนของตัวเอง
ครับ
ใช่ไหมครับให้มันให้ให้มันขยับไปตามสิ่งที่เราตั้งใจไว้
ใช่ ใช่
นะครับถึงได้ใช้เวลาสั้นมากนะครับเวลาสามเดือนเท่านั้นเองนะครับก็เป็นสามารถเป็น
ครับ
Diamond ได้นะครับสุดยอดจริง
ใช่ ไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวนะ
ๆอืม
เราวางแผนว่าจากคนนี้เท่าไหร่คนนั้นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ผมทำคนเดียวไม่ได้
อืม
ผมเอาทุกคนเนี่ยเข้าระบบบริษัท
อืม
เข้าระบบแล้วก็ใช้ระบบบริษัท
อืม
เอาง่ายๆว่าก็ใช้งานพี่เคียงเนี่ยแหละใช้งานโค้ชปุ้ยโค้ชเคียงใช้งานท่านประธานนะครับก็ให้ให้ทีมงานเนี่ยได้สร้างความเชื่อมั่น
ครับ <laughs> ครับ ครับ ครับ
ได้ฟังเพราะบางทีผมเองเนี่ยอาจจะรู้จักคนรู้จักบางทีอาจจะมีกำแพง
ครับ
ผมก็ใช้ระบบการ เอ บี ซี ที Up ไปยังโค้ชเคียงโค้ชปุ้ยส่งต่อ
อืม อืม อืม
แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเติบโตด้วยสินค้าดูว่าสินค้าเป็นยังไงเอาไปใช้ยังไง
อืม อืม
พูดง่ายๆคือไม่ได้แค่ตัวผมนะ
ครับ
ทีมงานก็เข้าระบบแล้วก็เติบโตอ่า
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นอะไรที่เป็น key success เหมือนกัน
ครับ
ธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่ว่าเราจะเก่งคนเดียว
อืม
ถ้าเราเก่งคนเดียวเนี่ยผมบอกได้เลยมัน copy ไม่ได้
ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดเราใช้องค์ประกอบของ เอ่อเขาเรียกว่าธรรมชาติของมนุษย์
อืม
ยกตัวอย่างคนรู้จักจะมีกำแพง
อ่าใช่
พอมีกำแพงปุ๊บผมก็ให้คนอื่นคุยไง
อ่ามัน
ทำไมต้องมานั่งคุยเองล่ะ
อ่าใช่
ใช่ไหมเพราะเราเข้าใจธรรมชาติมนุษย์
ครับ
อ่าเราก็ไม่ฝืนเราก็ให้พี่โค้ชเคียงคุยให้ให้โค้ชปุ้ยคุยให้ให้คุณกบคุยให้
อืม ไม่เหมือน อ่า อ่า
แล้วเราก็มาเก็บงาน
อืม
อ่าพอเปิดใจเสร็จเราก็มาเก็บงานเก็บรายละเอียดแค่นั้นเอง
ครับ ก็เรียกว่าเราใช้ สิ่งแวดล้อมอ่าที่เป็นประโยชน์เนาะนะครับโดยที่ไม่ได้ใช้ศักยภาพตัวเองล้วนๆนะครับเรียกว่าใช้ระบบอย่างเต็มร้อยเลยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้เราสำเร็จเร็วขึ้นไม่เหมือนบางคนนะบางคนหวงทีมมาก
ใช่ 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 ครับ
นะครับคุยเองทำเองหมดทุกอย่างเลยนะครับอ่าก็ต้องเก่งจริงๆเนาะ
โอ้ ครับ
ถ้าแบบนั้นนะครับไม่งั้นก็สำเร็จยาก
ครับ
นะครับได้ข่าวว่าคุณวีเนี่ยมีประสบการณ์นะครับในการในการใช้สื่อออนไลน์ในการทำ
ครับ ครับ
ธุรกิจ Network Marketing ด้วยหรือทำ เอ็มแอล
อ่า
เอ็ม ด้วย
ก็จากคำถามเมื่อกี้ที่พี่เคียงบอกว่าตรงสเปคไหมก็ได้คุยกับคุณกบ
อืม ครับ
คุณกบก็บอกว่าคุณกบ open มากผมทำออนไลน์มานะพี่แล้วออนไลน์เนี่ยบางทีเนี่ยเราจะต้องเอาข้อมูลของ
อืมอืม
product เนี่ย
ครับ
ขึ้นสื่อออนไลน์
อืม
แล้วก็สามารถที่จะขายของออนไลน์ได้ด้วยเพราะผมเคยมีประสบการณ์เคยทำซิงเกิลเคยขายแบบขายส่งหน้าร้าน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ยุคนึงเนี่ยเราเห็นเห็นเด็ก
อืม
มาซื้อกับเราทีสองร้อยกล่อง เราก็เอ๊ะทำยังไงวะเขาก็ซื้อไปแล้วขายออนไลน์เราก็เลยเริ่มเรียนรู้ถามจากน้องมันว่าเฮ้ยทำยังไง
อืม อืม ครับ ครับ อืม
เราก็เลยสามารถที่จะเอาสินค้าบางตัวเนี่ยที่ขายออนไลน์ได้สามารถยิง
ครับ
ad ขายออนไลน์ได้อ่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของออนไลน์เนี่ยเราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองในการใช้เครื่องมือครับพี่เคียง
อืม ครับ
จริงๆมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แหละแต่ธุรกิจเครือข่ายมันต้องออฟไลน์
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เรียกว่าต้องผสมกันทั้งสองเรื่องเนาะนะครับยุคนี้ไม่มีออนไลน์เลยก็อยู่ยากเนาะ
ต้องผสมกัน ครับ ครับ
คิดว่านะครับ
มันต้องใช้กันนะพี่มันต้องใช้กันหมดอ่ะเราเราคุยเรื่อง
อ่า ใช่
Product เสร็จ Follow ยังไงล่ะ
ครับ
ตามไปคุยต่อเหรอหรือว่าเราจะส่งคลิป
อืม อืม
เออง่ายกว่า
ครับใช่ใช่ใช่แต่ก็ไม่ใช่
ครับ
ทุกธุรกิจที่เป็นธุรกิจเครือข่ายเขาจะ open กับเรื่องของออนไลน์เนาะ
ถูก
นะครับมันต้องมันต้องดูหลายๆเรื่องนะครับซึ่งวันนี้
ครับ
Dragon World Plus เป็นยังไงบ้างครับกับกับการทำออนไลน์
ก็ Dragon World Plus เปิดมากๆเปิดมากๆก็คือเปิดในที่นี้หมายถึงไม่ใช่ว่าจะรับทุกอย่างนะ
อ่า ครับครับ
แต่คุยกันแล้วก็เอาเอาประโยชน์สูงสุดชั่งน้ำหนักดูแล้วก็เอาประโยชน์สูงสุดว่าเออทำได้ไหมเกิดผลดียังไงอ่ามีผลเสียยังไงถ้าผลดี
อืม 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 เรียกว่ามีความยืดหยุ่นสูง
ใช่นะครับคุยกัน
อ่า เพราะฉะนั้นใครที่สนใจในเรื่องของออนไลน์
ครับ
นะครับก็สามารถเข้ามานะครับเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายที่ชื่อ
ครับ
Dragon World Plus เนี่ยเรามีหลายอย่างที่จะ support ให้คุณทำออนไลน์ได้ถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
อืมนะครับแล้วก็มีทีมของคุณวีเนี่ยประสบความสำเร็จจากการทำออนไลน์ด้วยมียอดทำยอดได้เยอะเลยถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ในเรื่องของการทำยอดขายส่วนที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของ
ครับ
Product
ครับ
ถูกต้องไหมครับอ่า
ท้ายสุดยุคนี้นะ
ครับ
ต้องกลับมาพูดเรื่อง Product
อืมอืมอืม
ท่านประธานมีความสามารถพิเศษมากที่จะ mix Product แล้วก็ทำ Product เนี่ยให้น่าตื่นเต้นแล้วก็ตอบโจทย์กับคนที่เอา
ครับ อ๋อ
Product ไปใช้ตรงๆ
ครับ
อ่าอย่างเช่นบางอย่างที่เป็น niche market อย่างเช่นโรคเบาหวาน
อืม
ตอนนี้นะครับโรคเบาหวานเนี่ยคนไทยเป็นกันเยอะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นทำ Product ออกมาเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้
ครับ
อย่างนี้ปุ๊บพอเห็นผลลัพธ์ปุ๊บมันกลายเป็นว่าเราทำธุรกิจง่ายแล้ว
อืม
อ่าหรือหรือ Product แบบที่วันนี้ยุคนี้ใครก็พูดถึงเทโลเมียร์
ครับ
นะครับแต่เทโลเมียร์ที่ไปที่มายังไง
อืม
backup โรงงานการผลิตงานวิจัยเป็นยังไง
มาจากไหน
ของเราแน่นมาก
อืม
นะครับพร้อมที่จะเสิร์ฟทุกภาคส่วนเลย
วางแผนต่อไปยังไงบ้างครับกับบริษัท Dragon World Plus ปีหน้า
เอ่อสองเกือบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยผมจะเน้นไปออฟไลน์ซะหนัก
อ่า ครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ่อเขาเรียกว่าวางแผนในเรื่องของออนไลน์ปีนี้ผมวางแผนในเรื่องของออนไลน์ที่จะสามารถ
อืม อ่า
support ทำให้ทีมเนี่ยสามารถยิง ad ขายของได้นะครับเพราะฉะนั้นพอยิง
อืม
ad ขายของได้เนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยมีเขาเรียกว่ารายได้ค้าปลีก
อ่ามีรายได้มีกำลังเนาะ
มาวิ่ง
อ่า
ทำธุรกิจเครือข่ายอย่างเต็มที่
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้ในปีนี้
คือออนไลน์เนี่ยมันช่วยขยายยอดได้ถูกไหมฮะอ่าแล้วก็อาจจะในเรื่องของมวลชนได้อีกถูกต้องไหมครับเราก็มีทีมมากขึ้นอ่าประมาณนี้นะนะครับก็ภายในปีหน้านี้ก็เล็งเอาไว้ไหมฮะว่าช่องทางไหนที่เราอยากจะทำตัวออนไลน์เนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้มันมีมันมีหลายช่องทางมากเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ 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 เล็งไว้ อ่าเล็งไว้ครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผมก็วางแผนไว้เนาะว่า
อืม
เดี๋ยวพอเรื่องออนไลน์เรียบร้อยเนี่ย
ครับ
ก็จะสามารถสร้าง diamond ได้สักเดือนละหนึ่งคน
สุดยอดสุดยอดสุดยอดมากเลยตื่นเต้นมากเลยนะครับก็เดี๋ยวคอยดูกันนะครับแล้วก็เอาเอาใจช่วย
ครับ อ่า ครับ ครับ
Diamond V ของเราด้วยนะครับช่วงสุดท้ายครับพี่วีอยากฝากอะไรกับคนที่กำลังมองหาธุรกิจดีๆที่จะเริ่มต้นหรือว่ากำลังมองหาธุรกิจเครือข่ายหรือใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังลังเลลังเลอยู่นะครับอ่ะลองฝากอะไรกับเพื่อนๆไว้นิดนึง
ครับ ก็ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปฏิเสธ เข้ามาคุยกันก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวประมาณเดือนกุมภาเนี่ยเรามีออฟฟิศใหม่
ครับ
ใหญ่กว่าเดิมห้าเท่า
โอ
นะค้รับเข้ามาคุยกันก่อนครับแล้วเราจะได้เข้าใจทำความเข้าใจนะครับแล้วค่อยตัดสินใจทีนี้ถ้าเกิดจะฝากอะไรตอนนี้มันก็ถือว่าปลายปีเนาะเราก็ลองลองเขาเรียกว่าฝากแล้วกันนะครับอย่าอย่าอย่าหาว่าสอนนะผมไม่กล้าสอนใครเลยนะครับคือปลายปีแล้วเราลองประเมินเนาะใช้คำว่าประเมินดีกว่าว่าตอนนี้ความต้องการของเราหรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันตอบโจทย์หรือยัง
ครับ อืม
วันนี้สิ่งที่เราทำอยู่เราสามารถมีกระเป๋าใบที่สองใบที่สามได้ไหมมีรายได้ช่องทางที่สองช่องทางที่สามได้ไหม
อืม อืม
อ่าถ้าเราประเมินเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูว่า Dragon World Plus เนี่ยเป็นคำตอบ ถูกไหมครับลองเข้ามาคุยกันก่อน
อืม ฝากไว้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะไม่ใช่แค่เทปเดียวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเราก็มานั่งคุยกันอีกนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ จบรายการเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณพี่วีมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ